ฉะนั้นถ้าไม่ทำตรงนี้จะลึกกว่าเดิมแบนกว่าเดิม ตรงนี้ก็จะพับแบบเบอร์นี้เลยอะเป็นอย่างเงี้ยถ้าเราทำทุกปีหน้าเราก็จะถูกพยุงไว้นะตรงนี้ สาวๆส่วนใหญ่ด้วยอายุ 28 เนี่ยก็ชอบไปฉีด meso fat ฉีดไป 3 ขวดเจอปัญหาว่าทำไมไขมันตรงนี้มันไม่หายไป เพราะจริงๆมันคือการเลื่อนตัวลงมา ถ้าเราตรวจร่างกายได้ชัดเจนนะคะว่ามันเป็นการห้อย หน้าที่เราคือเราต้องดึงขึ้นไปก่อนลองการดึงหน้าเห็นไหม จากที่ห้อยแล้วถ้าเราดึงตรงเนี้ยอันเนี้ยคือเกินจริงละอันเนี้ยค่อยไปฉีด meso fat มันจะทำให้เราประหยัด meso fat ด้วยเราดึงกลับไปอยู่ในตำแหน่งปกติไอ้ส่วนที่มันปูดขึ้นมาใหญ่ขึ้นมามันคือเกินจริงๆสมมุติถ้าคนไข้บอกว่าเอ้ยอยากมีแก้มนิดนึงแต่เราไม่ได้ใส่แก้มให้เขานะเราพยุงพวงแก้มเขาอีกนิดนึงตรงนี้จากที่มันเป็นก้อนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันจะถูกยกขึ้นไปตรงนี้ โดยการใส่พยุงไปหน้าเราก็จะประมาณนี้ดังนั้นเวลาเราฉีดฟิลเลอร์เนี่ยนี่คือการไม่ใช่เราไปนั่งหลับตาแล้วหมอก็ฉีดปักปักปักเราก็ต้องคุยกับหมอว่าหมออยากมีแก้มไม่อยากมีแก้มถ้าเคสนี้ไม่อยากมีแก้มเฮ้ยเราไปดึงทิศไหนให้เขาได้อะหมอไม่ได้ใส่แก้มให้นะหมอแค่พยุงไข้บางคนจะมาถามว่าทำไมฟิลเลอร์มันเกือบจะทดแทนการผ่าตัดดึงหน้าได้จริงๆแล้วคือเราก็ไปแก้แต่ละชั้นหมอเคยไปเรียนที่เกาหลีส่วนใหญ่ อาจารย์เขาก็จะใช้ไขมันดูดไขมันหน้าท้องนะปั่นปั่นปั่นเอาแต่ไขมันมาแล้วก็มาใส่แต่ในเคสที่กระดูกยุบจริงๆสุดท้ายเขาก็จะใช้ฟิลเลอร์เขาก็จะไม่สามารถเอาไขมันที่มันมีความแข็งเข้ากับกระดูกได้หลักการเขาก็คือเขาจะใส่ให้มันเยอะไว้ก่อนเขาเผื่อว่าใส่ไป100อาจจะเหลือแค่80นั้นคนบางคนก็อาจจะเข้าใจว่าฉีดฟิลเลอร์แล้วทำให้โหนกใหญ่หรือเปล่ามันจะไม่ใหญ่นะคะถ้าเราวางถูกตำแหน่งจริงมันจะมีหลายตำแหน่งมากและอย่างที่เคยบอกบางทีการฉีดขมับไม่ได้ใส่เพื่อเติมเต็มอย่างเดียวนะบางทีบางคนเนี่ยเขาต้องการแรงดึงตั้งแต่ด้านข้างจากขมับขึ้นไปบางคนอาจจะงงว่ากังวลแก้มตรงนี้ที่มันห้อยแต่ทำไมหมอแนะนำว่าฉีดขมับไหมให้มันดึงขึ้นแล้วจริงๆการฉีดขมับบางทีก็คือเป็นการยกคิ้วในตัวด้วยถ้าฉีดเป็น